โย่สวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับผมนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม ที เอส อาร์ พี นะครับผมห่างหายไปนานนะครับผม ตอนแรกผมก็ลบไปแล้วครับแต่โหลดมาใหม่ก็คือ ผมก็อยากเล่นครับผมอีก ซึ่ง วันนี้เนี่ยเอิม ไม่รู้จะทำอะไรที่ทุกคน เลยมาเล่น ที เอส อาร์ พี ให้ดูเนี่ย มันไม่มี T มันต้องมี srp นั่นแหละทุกคนอ่าตายเลยตายไป ตาย ตัวงอขีดไว้ติดนี่โยนไป โอเคทุกคน เราเราก็เคยเล่นไปแล้วเนาะ เราเนาะเออเมื่อ สองเดือนนี้มันหรือตอนไหนผมก็จำไม่ได้ <laughs> แต่วันนี้เนี่ย ผมไม่รู้จะทำอะไรดีทุกคน เอาจริงนะผมไม่รู้จริงนะ มามาอย่างนี้กัน ต่อสู้กันนะ อือฮึ แป๊บหนึ่งทน ลูกซอง มีดโอเค มีด <coughs> มีดเออ โอ้ยเกมนี่เป็นใครเนี่ย เนี่ยฮะ อุ้ยแกรู้ได้ไงว่า ฉันคือโจร นี่แกโจรห้าร้อยงั้นเหรองั้นแกตายเถอะ เฮ้ยอืมแกรู้ได้ไงว่า อะไร ต้องสนด้วยเว้ย ไงอ้าวช่วยอ่าตาย เนี่ยทุกคนวิธีการเล่นคือเป็น เออผมจะมาสอนเล่นก็ได้ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นใช่ไหม ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าว่าทุกคนเคยเล่นอยู่แหละแต่บางคนก็ไม่เคยเล่นครับผม นะ อ่านั่นแหละทุน บางคนที่ไม่เคยเล่น ก็โหลดมาได้ใน Play Store นะครับผม เนี่ยดูเลยว่าผมจะมาสอนด้วยนะอ่ะถ้าปรับนี้มันจะ ใช่ไหม ถ้าปรับหนึ่งมันจะแบบ หนึ่งใช่ไหมมันจะเสกมันได้ถ้าปรับอย่างนี้ อ่ะ มันจะเสกได้เยอะเลยแต่มันแหลก ห้ามเสกเยอะพี่พวกเพเกาเสกเยอะได้อยู่เนี่ยนี่แหละทุก ก็ต่อไปนี่คือกาวเขียวกาวนี้ก็ลูกโป่ง แล้วลูกโป่งใหญ่อันนี้ก็ คล้ายๆกับจรวด จรวดนะทุกคน นี่ ก็ปรับได้ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะ มาทุกคน ผมจะมาสอนให้ ให้ว่า ว่าเล่นแบบไหนอันนี้ทุกคน ถ้าถามว่าเฮ้ยพี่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 ไอ้ปุ่มสีอันนี้มันคืออะไรเหรอพี่ เท่าที่ผม ใช้มาก็คือ อ่ะ ปุ่มสีแดง นี่ทุกคน นี่มันเอาไว้ยิงปืนอะเป็นสวิตช์ยิงปืน ส่วนสีเหลืองสีส้มสี เอิ่มเออนั่นแหละสีเขียวผมก็ไม่รู้ครับว่าเอาไว้ทำอะไรผมก็จำไม่ได้ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือระเบิด ซึ่งระเบิดเนี่ย มัน กว้างได้นะครับนี่เห็นไหม นี่ แค่หมุนอย่างนี้นี่เห็นไหมมันระเบิด อันนี้ก็ระเบิดอันนึงนะครับผม แล้วอันนี้ก็ ซี โฟร์ ซี โฟร์ โอ้เรียบร้อย แล้วอันนี้ก็ปืนพกนะครับผม นี่ อย่างนี้ดิ ใช้ อันนี้ครับที่มีรูปผีนะครับผมแล้วก็หมุนตรงนี้ครับแล้วก็กดใช้นะครับผม ถ้า ถ้าถามว่าพี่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 ไอสองอันนี้คืออะไรอะพี่ ก็อันนี้ก็คือคันลองครับผมส่วนอันนี้ก็คือแช่แข็งครับนั่นแหละ <coughs> สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะ อันนี้ก็ปืน เอ เค ปืนลูกซอง <coughs> แล้วก็มีมากกว่านี้นี่ก็คือเอ๊ะมีมากกว่านี้อีกก็คือ มีด หอก ค้อน เลื่อย ล้อ คือทุกคนเดี๋ยว คือ เลื่อย โอ พี มากเลยดู เนี่ยเนี่ยโอ้โหตัดคอขาเลย <laughs> ตัดหัวหลุดลี แน่ๆทุกคน ถามว่าเฮ้ยพี่แล้วมันทำอะไรได้ก็เขียนนี่ดูดิดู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  ยิงเร็วมากโอ้โห ดูดิโอ้โห ไปแล้ว <coughs> ต่อไปเนี่ยเนี่ยก็มีสิ่งของมากมายก็คืออย่างเช่นรถกุญแจ กุญแจของรถนะ อันนี้สี่เหลี่ยมบ้าอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็นอันยาวๆอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็คือลูกบอลอันนี้หอยทากระเบิด ส่วนนี้ก็คือ หกทีวีทีวีหก <coughs> มามาดูกันใช้กันเลยส่วนพวกนี้มันคืออะไรอะไรทุกคน คนถ้าถามว่าเฮ้ยพี่อันนี้มันคืออะไรอ่ะอ๋อถ้า ทุกคนเดี๋ยวผมสอน ถ้าเอา stickman มา เอาเอา ว่า เดี๋ยวก่อนนะ reset ก่อน ก็กดรี reset ก็กดตรงนี้ครับผมแล้วก็กด ใช่นะครับ อันนี้ ดูนี่ถ้าสีนี่เห็นไหมมันปรับนี่เห็นไหม เป็นอย่างนี้เลยทุกคนหนูเป็น stickman สีขาวเลยครับผม อืมอืม ส่วนสองอันนี้ผมไม่รู้ว่า ว่าเอาไว้ทำอะไรนะทุกคนนั่นแหละ ต่อไปเนี่ย อันนี้ก็คือเอ่มที่เขาอัปเดตมาครับ มานี่เดี๋ยวดู ว่าทำอะไรได้นี่กดเข้าไปกดเข้าไปนี่นี่เห็นไหมมันจะติดมันจะติดเรียบร้อย <laughs> ส่วนอันนี้ก็คือควบคุมนะครับผมควบคุมถามว่าควบคุมไงพี่ก็ ทำอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เดิน วิ่ง กระโดด อันนี้อ้าว แล้วก็ตรงนี้หมุนนะครับผม ตรงนี้ก็เอิ่ม นอน แล้วก็ไล่ล่าไล่ล่าก็คือบุ๊กเรียบร้อยโอเคทุกคน นั่นแหละควบคุมก็นั้นแหละ ส่วน เมื่อลิกเนี่ย ถ้า ถ้า stickman บาดเจ็บใช่ไหมครับอ่ะอย่างเช่น นี่ ผมเอาปืนลูกซองมายิงมัน ยิงมันแล้วแล้วก็ อันนี้ใช่ไหม พันแผลให้แล้วก็ใส่เลือดไปอีกแล้วก็พันแผลนะครับผม ว่ามันจะไม่ตายนะทุกคนนะ แล้วก็ถ้าค้อน ถ้าสมมติว่าค้อน ไปตีมันจะกระดูกหักนะครับ วิธีแก้ทำไงก็คือเอ้ยเป็น นี่อันนี้นี่ อันนี้เป็นคนอมตะ นั่นแหละทุกคนนี่อมตะนี่มันไม่เป็นไรเลยมันไม่เป็นไรเลยเห็นไหมทุกคนมันไม่เป็นไรเลย แต่ถ้าอีกรอบหนึ่ง นี่ ตัวขาดครึ่งเอง แล้วเรื่องถามว่าอันนี้คืออะไรก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวผม พูดครั้งหน้าครับผมนั่นแหละ แล้วก็นี้เนี่ยก็คือสร้างสร้างอะไรก็ได้ทุกคน นี่ไหมตามใจทุกคนเลย อันนี้ก็คือของเหลวก็คือ เนี่ยเดี๋ยวผมพูดครั้งหน้า นี่อ่ะนี่เป็นนี้เลยเป็นน้ำตัวนี้การเนี่ยก็นี่สโลได้หรืออะไรก็ได้ครับผมส่วนทำความสะอาดเนี่ยก็คือถ้ามันมีเลือดใช่ไหมทำความสะอาดได้อ่ะดูว่า อันนี้มีเลือดนะ นี่เห็นไหมเป็นไง นั่นแหละอันนี้ก็คือลบนะครับผม นี่ลบเลย เดี๋ยวนี้ตัวเลือก เลือกก็คือ ถ้าอยากให้ stickman มีดวงตาก็ ติ๊กอันนี้ครับผม แล้วก็ปิด มันก็จะมีตาแล้วนะครับผม ไอ้ส่วนลิงก์คืออะไรก็เป็น เป็น mod นะครับผม mod พิมพ์เขียว ถามว่าพี่พี่มัน มันลง mod ยังไง ผมก็สอนไปแล้วครับ โอเคแค่นี้ครับ ผมแค่มาสอนเล่นครับ บางคนที่ไม่รู้นะครับผม โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ